อ่าเอาแม่ขอเป็นเพลง Squirrel นะครับ ขอเป็นเพลงกระรอกได้ไหม
แม่ร้องกับน้องเต้ด้วยนะตรงวิธีแม่ร้องกับน้องเต้นตรงครึ่งแล้วนะ
ได้ครับ
ต้องร้องกับน้องต้องร้องเพลงตะเกรโลกับน้องเต้นตรงครึ่ง
สองครึ่งคืออะไร
ตรงครึ่งตรงองเพลงในตรงแต่ร้องตรงเพลงไม่ต้องร้องกลับ
อ๋อเขาเรียกสองท่อนลูก
แม่ตัวร้องร้องเพลงเองตะเกรโลให้น้องเต้นอันตรงต้นให้จีนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ อ่ะหนึ่งสองสามมีมีโซ มีมีโซ เรเรฟาฟามี มีมีโซโซมีมีโซโซเรเรโซโซโดเก่งมากลูก อีกหนึ่งที่ อ่ะ ไป มีมีโซ มีมีโซ เรเรฟาฟามี มีมีโซโซมีมีโซโซ เรเรโซโซโด
ไปยกมือก่อน ไปยกมือ